อันนี้มันยากไป
อืม
ยังไงอะคะ
ครับ
เอามาเล่นเหมือนแบบยิ่งคิดถึงเขาหรือดึงมาแบบ
เดี๋ยวผมอันนี้ต้องมาทางนี้เลยดีกว่าครับ
ผมอยู่ตรงนี้ตลอด
สัมผัส
ดวงเนี้ยย้ายไปงั้นเลยได้ไหม
ไม่ต้องไปไหนใช่ไหมครับ
อยากลุกปะล่ะจะอยากลุกหรือเปล่าถ้าอยากลุกก็ลุก
ไม่ต้องเอาหน้าตรงใส่แก้วใส่
ใช่มันต้องไซส์
อาจจะลุกไปเดิน ถ้าสมมติเขาลุกยืนได้ไหมคะหรือว่าควรจะเล่นตรงนี้ไปเลยให้เสร็จ
ยืน
นั่งดีกว่านะพี่เพราะว่าผม
มัน
ถ้ายืนมันจะ
ผมก็
นั่งดีกว่านั่งไปเลยนั่งไปเลย
งั้นนั่งตลอดแหละแค่ใช้หันหลบเขาคือถ้าจะร้องจะหันหลบไปด้านนู้นหันหน้าหาเขาแค่นั้น
ห้าม หันยังไงหันแบบไหน
หันด้านนู้นไม่ได้หันด้านนี้ได้
โอเคอย่างนี้โอเค
โอเคกล้องอยู่ไหนต้องหันหากล้องจำไว้เสมอเหมือนคนดูอยู่ไหนไม่หันหลังหัว
ไม่ต้องมอง
เราถ่าย
ไม่หันมอง
ลงติด
โอเคไปไซส์
ได้
เดี๋ยวนั่งตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็บีบ เดี๋ยวย้ายกล้องเดี๋ยวย้ายไฟมาอย่าง
เอาเลยนะ
เยอะครับ
โดมแบบ เองเออมันน่าจะเห็นต้นไม้อีกนิด อันนู้น
พี่เจมส์เดี๋ยวพี่เจมส์เอาต้นไฟ
หงหยกก็ลูบหัวลูบหางอะไรได้นะเข้าใจปะ
หลังต้นไม้
อยากให้ข้างในปิดไฟป่ะ
ก็ปิดแต่มันจะปิดได้ไหม
แป๊บนึงนะคะ
พี่เจมส์เก็บสายขึ้นไว้หน่อยนึงข้างหลัง
ของ ยก
อ้อมไปข้างหลังเลยครับอ้อม
ของยก
ตัวประหลาดวางล่างได้ไหม
มี มองไม่เห็น โอเค มีกัน
วางได้ไหม
เรามีดอกกล้วยไม้นะ
แต่ตอนนี้มันอยู่บนหัว
น้องให้มา
หนักมาก แล้วมันหนักเพราะเราต้องแบก
แก้วกาแฟออกด้วย
ความรับผิดชอบหน้าที่
โอเคอันเลยผมลองแสกดูนะ
เราไม่ว่าตอนไหน ค้างไม่มีทางลดเลย
อีก
ต่อให้มันหนักมากแล้วตอนที่อยากจะก้มหน้าก็ก้มได้เพียงแค่นิดเดียวเพราะว่ามัน
โอเคมันติดเก้าอี้มาเลยเดี๋ยว
ต้องแบกภาระและหน้าที่ตรงนี้ไว้
ฮะ
โอเค เปิดหน้า สวย
เห็นไหมหมดยัง โอเคครับ พร้อมนะครับทุกคน สองคนพร้อมนะ
สมาธินะ
สมาธิครับทุกคน
ทำเบียร์ไม่อยากให้หลับตา ให้รู้สึก
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเขาจะลุกขึ้นมา พร้อมครับเทปครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคเทป3 2 action
โอ้ มังลีร่มนี้มืดมน ช้ำเมื่อทนอับจนหัวใจ ต้องพรากรักไปภายใต้ ร่มไม้ ของเจ้านี้
ลืมรักที่หลังลงฟังกับใจ ฝันฝากให้ใต้ร่มมาลุลี จงลืมรักพี่ อย่ามีฤดี อะไร ต่อกัน
ยากเย็นกรรมหรือเวรอันใด นำชักให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรมสุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานหรือไทย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่ว ตะคริวกิน
ครับครับก่อนแป๊บนึงให้ร่มไปช่วยร้องก่อน
คือ เดี๋ยว
เพราะว่าเกรงว่าอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ค่อยลุกค่ะ
หงยอก
ยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน
<laughs> พี่ทำได้ครั้งเดียวนะจะบอกให้
หนูทนนานมากเลย
ไม่ดีแล้วแหละเพราะเมื่อกี้ยัง
เจ็บไหม
แต่คงขำไม่หยุดเลย
เกรงๆกันอยู่นิดนึง
เออ
สบาย
มีแต่เกลียวกิน
ยังเครียดอยู่อย่าลืมมัน
เพลีย
เริ่มมายังยิ้มยิ้มอยู่ ยิ้มขมขื่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคไหม
แล้วยืดขายาว
ไอ้นั่งยืดขาตรงไปก่อนทีนึงเพราะตอนนี้มันพับอยู่ไง
เออยืดก่อนยืดขาก่อนแป๊บนึง
อยู่ที่ตะคริวกิน
อ๋อ
คือตอนแรกพยายามทนแล้วพยายามแบบโอเคโอ
โอ้ยมองตาเขาเยอะขึ้น
ฮะ
เคเริ่มหนักขึ้น
สองคนนี้ยังอยู่นี่อยู่เธอดีแหละ
มองตาเขาขึ้นเมื่อกี้อาจจะมองมือ
แก
ตอนหงหยกร้องหงหยกก้มมองตาพี่ก็ได้
นานไปอ่ะ
โอ้มาลุลี
เออจะได้ส่งให้เขา
อันนี้ดูแบบ True Man Show มาก
ไม่เป็นไรแล้วแต่ถ้าเกิดเขาอยากรู้สึกอยากให้มันก็ปล่อยเขาแต่ว่าตอนเราอ่ะถ้าเขาไม่มองเราเราก็มองเขาไปดิก็
เออ ปลอมมากอ่ะ
appreciate ไป happy ไป
relax relax relax
ยุงดุนะเนี่ย
อ๋อคงจะไม่
สบายสบาย
แต่คือไม่เกี่ยวนะ ครูร่มครับ
ของหยกสบายสบาย
ผมไอ้นี่ไปแล้วผมเปลี่ยนท่านั่งได้ไหมอ่ะ
ได้สิครับ
ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะได้อยากทำอะไรรู้สึกยังไงอยาก
ก็เลย
นั่งอยู่อย่างนี้ก่อนยังได้เลย
เออ
อยากอยู่ยังไงก่อนอยากเริ่มยังไง
นั่งอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับแล้วค่อยนอน
เอออ่ะลองดูอ่ะลอง
เราค่อยนอนโอเคได้
โอเค
ดู
อ่ะ
งั้นนั่งพิงหลังกันไว้ไหม อ่ะเออ
อืม
หงหยกเราหงหยกถ้าเราบิดหน้าไปทางนี้เยอะเนี่ยมันจะตกไฟ
เธอกับฉัน
นิตยสารเธอใช่
นะพยายามเลี้ยงให้อยู่มันกึ่งกลางวันนี้แล้วกันนะครับ
กึ่งกลางคือหัน
ใช่ถูกต้องเพราะเมื่อกี้เราหันไปนู้นเยอะมันจะตกไฟ
ก็เฉียงออกมานิดหน่อยไหม
โอเค พร้อมนะครับแต่พี่ว่าเริ่มจากนอนสวยกว่านะเพราะ
เออเรารู้สึก
อ่ะ
มันเหมือน
ว่านอน
งั้นนอนอ่ะงั้นนอนอ่ะ
ว่ามันอยู่ด้วยกันมาสักพักนึงแล้วแล้วจนแบบมันมีเรื่องที่จะต้องคุยกันอ่ะมันแบบ
ก็ค่อยลุก
มันดูเศร้ากว่า
ลุกคุย โอเค dramatic กว่า
โอเค พร้อมนะครับทั้งคู่ สมาธิพร้อมเทป
ถ้าเขาไม่มองเราเรามองเขาก็ได้ถ้าอยากมองอ่ะ
3 2 action
โอ้ มังลีร่มนี้มืดมน ช้ำเลือทนอับจนหัวใจ ต้องพรากรักไปภายใต้ ร่มไม้ ของเจ้านี้
ลืมรักที่หลังลงฟังกับใจ ฟังฝากให้ใต้ร่มมาลุลี จงลืมรักพี่ อย่ามีฤดีอะไรต่อกัน
อยากเย็นกำหรือเวรอันใด นำชักให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรงสุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานหรือไทย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืนครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป
โธ่อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม ลม มาลุลีเป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มารุลีเห็นใจน้องพี่ว่าสิ้นคืนนี้ น้องพี่ สิ้นกัน
Cut เยี่ยม
ดีอ่ะดีจ้ะ
โอ้แจ๋ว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  อ่ะ
รู้แหละ
อีกรอบเนาะอีกรอบ
โอแล้วนะแต่โอ
แต่เราโอเค
โอไหม
แล้วนะ
แล้วนะ
โอเคไหมแต่อยากเก็บน้องหง
อีกมุมโอเคเอาเลย
ชัดๆอ่ะ อ่ะไหนๆมาแล้วก็อ่ะเนี่ยรับฝั่งหนึ่งรับผู้หญิงฝั่งรับผู้ชายเลย
รู้แล้ว คู่เนี่ยมันต้องเห็น พอ
เอาตั้งแต่แรกเหรอครับ
นี่คือเจาะใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเลยฮะ
ไม่ต้องเริ่มจากนอนใช่ไหมครับ
เน้นซีนอารมณ์แล้วเพราะว่าพวกพี่แคบหน้านะ
หรือแค่มองกันอย่างเดียว
เตอร์ไม่มาฮะ
แต่จริงๆต้องเริ่มจากนอนถ้า continue เริ่มจากนอนนอนไปเลยไม่เป็นไรเราให้โอกาสคุณอีกหนึ่งเพลง
เล่นอารมณ์เยอะๆนะแคบหน้ามากนะ
เบล ออกมาแล้วเร็ว ถ้าจะออกมาต้องออกมาเลย
พร้อม คู่
มองอย่ามองเราไม่
5
โอเคครับดีครับ
4 3 2 action
ด้วยเรื่อยๆเพราะเขาพิงใส่ เราก็เหมือนกันระหว่างที่มองพระจันทร์ก็แอบมองคือตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่าใครมองเรา ยังไงก็ไม่ได้มองเวลาเดียวกันอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเผื่อมองเวลาเดียวกันคนอื่นเห็นแต่ว่าเราไม่เห็นถูกปะเอาจริงๆเนี่ยลองนะ สมมติ ไม่ใช่ละไม่หนังตลก สมมติมองอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เห็นถูกปะ
โอ้
คือต่างฝ่ายแต่อย่าบอกให้เจ้าชู้ขนาดนั้นนะ
มา ลี ร่มนี้มืดมน
อ่ะ ครับ
ช้ำเหลือทนอับจนหัวใจ
ลองอ่ะทุกคนมองไปที่พระจันทร์ก่อน พิง
ต้องพรากรัก
ตอนนี้มุกมองถัง
ไปภายใต้
มุกมองถังไม่ได้ถังมองมุก้มุกมองถัง
ร่มไม ของเจ้านี
มุกมองอ่ะแล้วมองแล้วก็มองย้อน
้
ลืมรักที่หลังลงฟังกับใจ
กลับไปมองพระจันทร์ คุณมองเขาแล้วคุณแบบ ยิ้มว่าวันนี้ หันไปมองที่อื่นเหมือน
ฝันฝากให้ใต้ร่มมารุลี จงลืมรักพี่
คือมองเขาทั้งคู่
อย่ามีฤดีอะไร
อะไรนะ คือ
ต่อกัน
อยากเย็นกรรมหรือเวรอันใด นำชักให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรมสุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานหรือไทย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป
โธ่อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม ลม มาลุลี
เป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มาลุลีเห็นใจน้องพี่
ว่าสิ้นคืนนี้ น้องพี่ สิ้นกัน
ครับเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณครับ
คือตะคริวกินอีกแล้ว
แจ๋ว ตะคริวกินอีกแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ชนะเลิศ
อ่ะมา
ดีค่ะ
พวกเรามาทางนี้เลยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โยกอัดไว้ในเครื่องหยกด้วย
เดี๋ยวหนูค่อยดูอาบน้ำก่อน ขอบคุณนะคะ
ดูพร้อมกันนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดูพร้อมกันนะ